เบื่อไหมครับเวลาเราซื้อชุดน้ำเกลือล้างจมูกมานะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเป็นปัญหาเลยก็คือเรื่องของการเก็บนะครับ จัดเก็บเจ้าตัวน้ำเกลือกับเข็มฉีดยา แล้วก็จุกล้างจมูกนะครับ มันก็จะเกะกะนิดนึงเนอะเวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเวลาที่เราจัดเก็บเนี่ย เวลาเราจะหาเนี่ยมันก็จะแยกชิ้นกันอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยออกแบบเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นแขนจับตัวน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ตัวไซลิงนะครับไว้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบด้วย 3D Print นะ ไฟล์ผมก็แจกไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ใครมี 3D Print ก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ มันจะใช้กับขวดน้ำเกลือขนาด 500 มิลลิลิตรของยี่ห้อนี้นะครับ นะครับ การใช้งานก็คือเราเอาด้านที่ใหญ่นะครับ เสียบเข้าไปที่คอขวดตรงนี้แบบนี้นะครับ จากนั้นอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านเล็กตัวนี้นะครับ เราก็เอาไว้หนีบไซลิงนี่แบบนี้ครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจัดเก็บเจ้าชุดล้างจมูกของเราเนี่ยนะครับ น้ำเกลือล้างจมูกเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันแบบนี้สะดวกปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย